สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาสูตรล่างกันเนาะ แม่นแม่น สูตรนี้ยังไม่ได้เคยลงเลย หรือว่าลงแล้ววะ เอาสูตรใหม่ยังไม่เคยลง สูตรเก่ามันเลยมาปรับใหม่ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาวพัฒนาล่าง ล่างล่าง ประจำวันที่วันจันทร์เนาะ ยี่สิบเก้าทับเก้า แล้วก็ แปด เราจะมาย้อนดูที่เก้าศูนย์เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง ห้าสอง หลักสิบเราจะใช้แสนหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง บวกสามคงที่ ใช้ตัวนี้บวกสองไปเลย เลขหลักร้อย ก็คือเก้า บวกสองบวกสาม เก้าบวกสอง ห้าบวกเก้า ได้สี่ห้า บวกหนึ่งนะคะ เก้าสิบสิบเอ็ด ได้หนึ่ง บวกสามได้สี่ ส่วนนี้ก็บนล่างนี่ถ้าเรากลับเนาะ สี่หนึ่ง สี่สี่ เอาห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ล่าง จับสี่ตัวให้อยู่แต่ไม่จับเยอะหรอก <laughs> เดี๋ยวสีว่า ก็อยากให้ถูกสี่ตัวนะ เคยถูกอยู่ประจำอยู่ดิ แอดเคยถูกอยู่ประจำอยู่ เพราะเราเป็นคนทำเราจับใส่เองเนาะ ต่อมาก็คือ เจ็ดสี่ สี่สี่ หนึ่งห้า เหมือนเดิมแสนบวกหน่วยบวกสามคงที่ ผิดถูกขออภัยนะสูตรสูตรนี้เอา เอาเอาตัวที่ผิดมาสลับกัน สูตรใหม่แหละเจ็ด บวกห้าบวกสาม เจ็ดบวกสองเลยนะคะ หลักร้อย มันมาเป็นหลักร้อยอะ เอาตัวนี้แหละ หลักร้อยนี่บางทีก็ผิดบางทีก็เข้าอ่ะ ผิดไปแล้วมันก็มายืดออกได้เข้า สิบได้ห้า บวกหนึ่งได้หก เจ็ดแปดเก้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้สอง บวกสามบวกหนึ่ง ห้าเก้า ห้าสอง หกเก้า หกสอง นี่แยกบนแยกล่างนี่ แยกบนแยกล่าง ถ้าใครไม่มั่นใจก็กันไว้ กันบนกันล่างไว้ บางทีมันก็เข้าบนเข้าล่างอยู่นะ ถ้าหนึ่งห้าตัวนี้นี่ มัน มันไม่กลับมันก็ได้ตรงๆ แต่สูตรบนเข้าเลย บนล่างเลย ต่อมาสุดท้ายท้ายสุด ที่แอดทำสีตัว <laughs> ลีลาให้มันถึงเวลาเฉยๆนะคะ หนึ่งเก้า หกเก้า ห้าแปด แสนบวกห้าบวกสามคงที่ หนึ่งบวกสอง ก็คือหนึ่ง บวกแปด บวกสาม หนึ่งบวกสอง แปดบวกสี่เป็นสิบสอง บวกหนึ่งเป็นสาม บวกหนึ่ง <laughs> ยืดยาวมันตูด บวกหนึ่งเป็นสาม สาม บวกสามเป็นหก นี่นะคะ ชอบหลักร้อยที่หกกับ สามนี่มันจะเบิ้ลนี่นี่ วันจันทร์จะเบิ้ลนี่ มันเคยเบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังวันจันทร์นี่เนาะ แต่งวดที่แล้วมันไม่เบิ้ลดิ มันมาเบิ้ลวันพุธ มันมาเบิ้ลวันพุธเนาะ จะมาเบิ้ลวันจันทร์ วันจันทร์คงไม่เบิ้ลแล้วเนาะ ไม่ต้องเอา จับคู่คือสาม สอง สาม สองหก สามสาม สามหก เลขนี้มันอาจจะมาด้วยกันเนาะ บางทีมันก็มาด้วยกันเด้นี่ เลขสองตัวนี่ นี่แหละ จัดไปตัวนี้แหละ จัดเต็ม กันคือตัวนี้ บางทีอาจจะไม่มาได้สามสาม เพราะมันไม่มาเบิ้ลวันจันทร์ บางทีก็ไม่แน่เนาะ เลขลาว เขาล็อกใส่ได้สี่สี่สี่ เจ็ดสี่สี่ สี่หนึ่งห้านะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดไปล่าง ชอบตัวนี้ ตัวนี้ เอาไปที่สอง หก ศูนย์เจ็ด สองหก เก้าเจ็ด แค่นี้เนาะ สี่หาง เออหก แค่นี้แหละ สองหก มั่นใจมากเลยนี่ ตัวนี้มั่นใจมากเลย สองหก เพราะว่าเลขมัน เลขมันมาอย่างสองสามนี่ สามหกนี่มันเป็น เป็นซ้ำ ซ้ำตัวนี้เนาะ สองสาม สามหก ก็สลับได้แค่สองหก สามสาม สามสามเนาะ กันสามสามไว้เนาะ สามสามศูนย์เจ็ด ถ้ามันมาเบิ้ลหน้าดิ สามสามเก้าเจ็ด นี่แหละ เพราะว่ามันสลับกันแค่นี้ ตัวนี้มันก็มาชนสองสาม สามหกมันก็มาชนตัวนี้ หรือว่ามันจะมาตรงๆ เอาแค่นี้แหละค่ะ เอฟ ซี จับเอาชอบตัวไหนก็จับใส่นะคะ เพราะว่า สามหกนี่มัน มันมาชนตัวนี้เนาะ สองสามนี่มันก็มาชนตัวนี้ จัดไปตัวนี้แหละ เอฟ ซี กันไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็เอาแค่เนี้ย แต่เน้นที่สุดคือสองหก ถ้าไม่ชอบก็เอา เอาสองตัว เอาสองตัวสี่ชุด ถ้า ถ้าไม่ชอบสี่ตัว อันนี้ลงไว้ให้เพื่อมันได้เวลา ยังไม่ถึงเลย เอาไป ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่าน เอฟ ซี จำได้ไหมบางทีมันก็มามาในมาในสองตัวนี้ดิ ตัวนั้นเก้าศูนย์ เอฟ ซี ไม่ถูกแต่ถูกเพราะว่าซื้อเก้าศูนย์อยู่ในนี้ <laughs> ไม่ได้เอามาลงให้นี่สองสามสามหก ก็ก็ได้เน้นไปแค่สองตัวนี้แหละเพราะว่ามันสลับกันได้แค่สองตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวตรงของเก่ามันของเก่ามันก็กันไว้นะคะ สองสาม สามหกก็กันกันไว้ แต่ที่แน่ๆคือตัวนี้ อันนี้ก็กันสามสามบางทีมันไม่แน่มันอาจจะมา สามสามมาล่างได้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นอันนี้ ไม่ชอบก็เอาแค่สีหางนะคะ <laughs> ไม่ต้องว่า ต้องว่ากันเนาะ ใจอยากให้ถูกทุกท่านน่ะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า